น้ำปลาหวาน
บักม่วงน่ะ บักม่วงน้อย
มะม่วงมะม่วงน้อยมะม่วงน้อยนี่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 
ว่ากูก็อีกกิน
กินน้ำปลาหวานกันค่ะวันนี้ มากินด้วยกันนะคะมะม่วงอืมเทิบเข้ามา อุ้ยน้ำลายไหล
กินใต้ต้นโรแมนติก อืมมันหวานกว่านี้ บักม่วง
มากินบกม่วงกันเด้อ บกม่วงน้ำปลาหวาน นี่ อืม อร่อย อืม บกม่วงรุ่น บกม่วงผสม
อืม ม่วงน้ำดอกไม้
ต้นมะม่วง กินมะม่วงกันค่ะ โอ้ยอร่อยแท้ อร่อยแท้
อืมเอานี่เอาไปหาไหม
อืมอืมอืม บ่เอา นั่งละ โอ้ยอร่อย นี่ มาเลยค่ะมะม่วงมะม่วง ม่วงน้ำปลาหวาน ปลาหวานกะปิ
มะม่วงน้อย
มะม่วงน้อยมะม่วงเกิดใหม่
คำหน้าส้ม
อืม อืม
ตุ้ยห่อหอมพร้อมเอาห่อหอมพร้อม
อืมอร่อย <laughs> ป้าดลาปากก่อนเนี่ยกูมากินเนี่ย นะค่ะ นี่น้ำปลาหวานกะปิ อืม
ลองเอานี้มึงได้เอาต้นนี้มึงวันเนี้ยเหลือแต่นะอันต้นนี้ได้เอาบ่
อืม อืม
ต้นนี้นะมันจะส้มบ่
เราสองต้นข้างนอก
เหลือ
อืม
ต้นนี้นะมันจะส้มดีแก้วขมิ้น อึ๊บ นี่แต่อีเด็ดสดๆเลย
นี่เอาลูกน้อยๆเรียกกิน
อ่ะเด็ดเลยนี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ ยังพอกินเด็ดแต่อย่าไปมีดก็
อืมอร่อยมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวลูกไหนเลือกเอาเลยนะ
อืมมามามากินใต้ต้นมะม่วงมาแล้วมากินใต้ต้นมะม่วง อืม อร่อยมาก
ไหนลูกไหนเมื่อกี้นะ เด็ดยัง
อืม
ลูกนี้เหรอเอ้าลูกที่กูให้เด็ดนะลูกไหน
ยังไม่ได้เด็ด
หืม เอาบ่เอาลูกพุ่นหรือเอาลูกนี้
อืม
เอาลูกนี้หรือ
เจ้าอืม
โอ้เอาลูกนี้ดีกว่านี่มันใหญ่หน่อยนึง
ลูกไหน อืม
ลูกนี้มันใหญ่หน่อยหนึ่ง
มันอย่าให้เกี่ยวแค้วได้กินยาก
บ่ต้องหันบ่ต้องหัน
อืมอร่อยแท้พี่น้องอ้าวบะม่วงร่น <laughs> ร่นร่วงใหญ่เลย อืม
อันนี้แก้วขมิ้นลองกินแก้วขมิ้นดิ
มาเด้อพี่น้องพี่น้องอุ้ยแต่แต่ไข่โบราณน้ำลายไหลก็ไม่น้ำลายสอก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะเด้อนี่เด้อ อืม น้ำปลาหวานกะปิ
อืมแก้วขมิ้นโอเค
อืม
แก้วขมิ้น
นี่แก้วขมิ้น
เมื่อกี้น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ใหม่ผสมอ่ะ
อ่อน
อืมอืมอร่อยแก้วขมิ้นอร่อย
อืม
อืมอร่อยมาก ป่านคนแพ้ท้อง
เพแดด หลังจากทำงานเสร็จ เป็นกรรมกรเสร็จ farmer
<laughs> ฝ่ามือ
เกษตรกร พอกินเสร็จก็เคี่ยวเม็ดมันมันเอียงบ่ต้องเคี้ยวแค่วกินเสร็จก็เคี่ยวเม็ดมันนี่
มะม่วงน้อย กำลังกรอบพอดีเลยค่ะ เต็มปากพูดยาก อร่อยหลาย เด็กๆเอาไว้ก่อนเด้อ <laughs>
กินไม่ทง
มาชงมามันกินเร็วลูก เจ้ามา มากินจำกันยังแค่อร่อย เจ้าขมิ้นอร่อย
อืม
ว้าย
กูคิดถึงมึงอยู่กูเห็นบักม่วงน้อยมึงมามึงก็เลยมาพอดี
ว้าย อืม อืม ฝานบางๆมันถึงไม่เสียวฟัน อันกินยากก็ยังอยากกินอยู่ อร่อยหลาย อย่าปล่อยมันเหรอ กรอบอร่อยพอดีพอดี
เงียบ เงียบ ไปเปิดน้ำก่อน
เปิดน้ำมาปุ๊บปุ๊บใส่กูเถอะเด้อเหรอ อืมมะม่วง กินใต้ต้นมะม่วง โอ้ยอันนี้มันหวาน อืมลองทำไม กินไม่เป็นหรอกมะม่วงอ่ะ อืมอร่อย บรรยากาศดีๆ กินมะม่วงน้ำปลาหวาน นี่ ต้องฝานบางๆอย่างนี้นะคะ คุยหลายๆ กะปิ อืมกรอบ เสียวแค้ว <laughs> มาชงมา เฮ้ยเสียวฟัน
ยังไงก็บ่คันเนาะ
<laughs> กรอบ
ยัง
อืม
หัน เดี๋ยวยังบ่หันหันมาทางหลังนี้ทางนี้ อ่ะเอามือหันตูมาทางนี้ เนี่ย หันตูมาทางนี้
อืมมัน
มาหันมาหันหน้ามา ยายมา
พอแล้ว
นี่ยายมานี่ตรงนี้
มันนั้นแสง
บกม่วงไหล เออบกม่วงไหล
มา มือบัง อืม โอ้ยตาย เจ็ดแค้ว เจียวฟัน อืมพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยเข็ดแค้วหลาย
เบิดละมั้งนะบักม่วงแก้วขมิ้นนะ
พูดนะ <laughs> เบิดแล้ว
เอาอีกเอาลูกเดี๋ยวดูลูกใหญ่ๆแก้วขมิ้น
อุ้ยพูดนะ อร่อยหลาย มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเอาลูกไหนดีวะ
<laughs>
เอาลูกไหนดี
นี่นี่นี่
เอาลูกนี้เนาะโอเค
อ่า
เด็ดเอาจากต้นนี้ละสดๆโอ้ยยางย้อย
สดๆจากต้นกรอบ ต่างจัง อ่า
อีกินลูกไหนก็เลือกเอา
<laughs> อันนี้อีกอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวลอยมา เมื่อกี้นี้ไว้เมื่อกี้ว่าจะกินไม่ให้เขาเห็นเขาเลยไม่เห็นพอดีเขาเลยกินด้วย <laughs> ขโมยกิน แก้วขมิ้น
ดูความอ่อนมันจ้ะ
ป่าท้อเป็นตาอร่อยแท้ หอมแดงเยอะๆนะคะ ฟังความความกรอบ อืม
หอมแดงไล่ลม ไล่ลมโรคกระเพาะแก้ไขได้สมุนไพรทั้งนั้น สรรพคุณหอมแดง
จะหมดแล้ว น้ำประวานนี้เบิดแล้ว ลูกไหนว่ากูกินดังกวบกวบเลยสงสัยอันนี้เนี่ย
ยินไปได้ยินแต่เสียงหมา
อร่อยหลาย <laughs> อืมเห็นบ่ นี่โอ้ยศ มาพี่น้องมา มะม่วง กรอบกรอบ
กินมาแทนข้าวเย็นเลยเป็นไง
อืม อืมร้องทำไมซิกซี่
มาโอเค พอแล้วยาวเกิน
อะไรอีกครั้ง อ่านี่คำ อันนี้คำสุดท้ายไม่ไหวแล้วนะคะเสียวฟัน
จะมีอันแล้วนะ
อืมอร่อย
ทำหน้าส้ม
เออ บ๊ายบายเดี๋ยวมากินใหม่นะคะนี่มะม่วงสดๆจากสวน สวัสดีค่ะ